วันหนึ่งคุณจะเติบโตและคิดถึงคนอื่นมากขึ้น วันหนึ่งคุณจะเริ่มเรียนรู้ที่จะทำเพื่อคนที่คุณรัก โดยไม่ต้องพยายาม และไม่ฝืน วันหนึ่งคุณจะเริ่มอยากทำอะไรดีๆแบบลับๆ โดยที่ไม่ต้องมีคนรู้ก็ได้ เพราะมันไม่ได้สำคัญอีกแล้ว วันหนึ่งคุณจะไม่เจ็บปวดกับเรื่องที่เคยเจ็บปวด และไม่เจ็บปวดกับอะไรที่ไร้สาระอีกเลย เพราะคุณรู้แล้วว่าชีวิตคือการก้าวข้ามผ่านเรื่องที่เคยผ่านไม่ได้นั่นเอง ถ้าวันนี้คุณยังผ่านไม่ได้ แต่คุณจะผ่านได้ในวันหนึ่ง วันหนึ่งคุณจะมองคนอื่นแบบไม่ตัดสินเขาในหัว เพราะคุณเองเข้าใจพวกเขาดีว่า ทุกคนจะเป็นแบบที่พวกเขาเป็น และอาจจะเปลี่ยนได้ หรือไม่ได้ในสักวัน แต่มันไม่ใช่ธุระอะไรของคุณอีกต่อไป วันหนึ่งคุณจะไม่อยากครอบครองสิ่งใด เพราะคุณรู้ดีว่า ยิ่งปล่อยไป คุณยิ่งได้กลับมา ยิ่งไม่เรียกร้อง ยิ่งได้รับ แต่ทั้งหมดนั้นคุณก็ไม่ได้คาดหวัง หรือต้องการมันจริงๆ คุณจะอยากมีชีวิตของตัวเอง และให้พวกเขามีชีวิตของพวกเขา วันหนึ่งคุณจะรู้ว่า แม้ต้องจากลา แต่การได้พบกันนั้น มีค่ายิ่งกว่าไม่ได้พบกันเลย ภาพความทรงจำที่ชัดในความรู้สึก ดูเป็นของจริง มากกว่าภาพที่เห็นด้วยตา และไม่มีอะไรจะมาแลกได้ เราอาจเกิดมาเพื่อเสียใจ แต่เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเสียดาย จงทำสิ่งที่คุณต้องทำ แล้วคุณจะได้ทำในสิ่งที่อยากทำในวันหนึ่ง